U.S. Agent ทหารผู้ยึดมั่นในหน้าที่เหนือศีลธรรม ผู้เป็นตัวแทนของความรักชาติในแบบที่แข็งกร้าว ดุดัน และเต็มไปด้วยความขัดแย้งในตัวเอง เขาคือใคร วันนี้เรามาทำความรู้จักกัน U.S. Agent เป็นหนึ่งในตัวละครสำคัญของจักรวาล Marvel Comics โดยเขาถูกสร้างขึ้นเพื่อตั้งคำถามถึงแนวคิดฮีโร่แบบอเมริกัน ซึ่งเขาจะมีประวัติและพัฒนาการที่ซับซ้อนทั้งในด้านบุคลิกและอุดมการณ์ซึ่งจะแตกต่างจากสตีฟ โรเจอร์เป็นอย่างมาก โดยเขาปรากฏตัวครั้งแรกในฐานะ Super Patriot ใน Captain America ฉบับที่ 323 ในเดือนพฤศจิกายน ปี 1986 และปรากฏตัวในฐานะ U.S. Agent ใน Captain America ฉบับที่ 354 ในเดือนมิถุนายน ปี 1989 สร้างสรรค์โดยมาร์ค กรูนวาลและพาวนีรีโดยชื่อจริงของ U.S. Agent นั้นก็คือจอห์น วอลเกอร์ โดยเขาเคยเป็นทหารในกองทัพบกสหรัฐ และพยายามเดินตามรอยพี่ชายที่เสียชีวิตในสงครามเวียดนาม โดยหลังจากปลดประจำการเขาได้รับพลังจากนักวิทยาศาสตร์ที่ชื่อคาร์ล มาลัส ภายใต้โครงการ Power Broker ซึ่งนั่นทำให้เขามีพละกำลังเหนือมนุษย์ ก่อนที่เขาจะเริ่มต้นบทบาท Super Patriot โดยตั้งตัวเป็นคู่แข่งของ Captain America และวิพากษ์วิจารณ์สตีฟ โรเจอร์อย่างเปิดเผย ต่อมาเมื่อสตีฟ โรเจอร์ลาออกจากบทบาท Captain America ทางรัฐบาลจึงแต่งตั้งจอห์น วอลเกอร์ให้รับหน้าที่นี้แทน แต่ด้วยท่าทีที่แข็งกร้าวและไม่ลังเลที่จะใช้ความรุนแรงเกินกว่าเหตุ เขาจึงถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในช่วงที่เขารับตำแหน่ง Captain America และภายหลังสตีฟ โรเจอร์ก็กลับมารับตำแหน่งเดิม และจอห์น วอลเกอร์ก็ได้กลายเป็น U.S. Agent คอยทำงานให้รัฐบาลจากนั้นเป็นต้นมา โดยพลังความสามารถของเขานั้น เขาจะมีพละกำลังเหนือมนุษย์ ซึ่งได้รับมาจากเซรุ่ม Power Broker เช่นเดียวกับตัวละครอย่าง Battlestar ซึ่งนั่นทำให้เขาจะมีความแข็งแกร่งและความเร็วมากกว่าสตีฟ โรเจอร์เพียงเล็กน้อย และเขายังได้ทักษะการต่อสู้มือเปล่ามาจากการฝึกทหาร โดยอาวุธประจำตัวของเขาจะเป็นโล่ที่คล้ายกับของ Captain America แต่ไม่ได้ทำมาจากไวเบเนียม และในบางเวอร์ชันเขาก็จะใช้กระบองไฟฟ้า ปืน และอาวุธทางทหารอื่นๆ และเขายังเคยผ่านการฝึกกับ Taskmaster ทำให้เขาเชี่ยวชาญในการต่อสู้หลากหลายแขนง แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ยังมีจุดอ่อนอยู่ที่อารมณ์ที่รุนแรง และยังขาดความยับยั้งชั่งใจ เขามักจะตัดสินใจด้วยความโกรธ และใช้ความรุนแรงมากจนเกินไป เขายังมีอาการ PTSD หรืออารมณ์แปรปรวนอย่างรุนแรงจากอดีตในกองทัพและการสูญเสีย และเขาก็ไม่ใช่ผู้นำที่ดี ถึงแม้จะมีทักษะ แต่เขาก็ไม่สามารถดึงความเคารพจากทีมได้เหมือนกับสตีฟ โรเจอร์ และเขาก็ยังเป็นคนที่ทำตามคำสั่งอย่างเคร่งครัด ในบางครั้งเขายึดมั่นในคำสั่งมากจนเกินไป จนละเลยศีลธรรม โดยสรุปแล้ว U.S. Agent คือทหารผู้มีเจตนาที่ดี แต่ถูกหล่อหลอมด้วยความเชื่อสุดโต่งและความรุนแรง จนกลายเป็นภาพสะท้อนด้านมืดของแคปตันอเมริกาที่ตั้งคำถามกับความหมายที่แท้จริงของความรักชาติและความยุติธรรม